วันนี้เฮามาปะกั๋นตี้จังเกิ้ล แอดเวนเจอร์ ปาร์คเจ้า น้องแก้มหอมจะพาทุกคนมาเล่นโคสเตอร์เจ้า มาเถิงเฮาก็ต้องมาซื้อบัตรกั๋นก่อนนะเจ้า ตี้นี่มีกิจกรรมแอดเวนเจอร์หื้อเล่นมากมาย ได้เวลาต่อคิวขึ้นเครื่องเล่นแล้วเจ้า โอ้ย โคตรตื่นเต้นเลยเจ้าทุกคน ได้เวลากรี๊ดสุดพลังแล้วเจ้า สาม สอง หนึ่ง ไปกั๋นเลย
โอ้ย แก้ม โอ้ย แก้ม แก้ม โอ้ย สูง
น้องแก้มหอมเสร็จรอบแรกแล้วเจ้า คิวต่อไปเป๋นแม่เลกับน้าเจ้า ไปดูกั๋นเลย
อย่าเอียงสิ อย่าเอียง
หลังจากเล่นเสร็จแล้วก็สามารถมาปริ้นรูปภาพของตัวเองได้นะเจ้า ทุกคนเจ้า เข้ามาเล่นกั๋นช่วงนี้ เขาจะมีโปรโมชั่น เล่นรอบนึ่งแถมรอบนึ่งเจ้า ไปแล้วเจ้า บ๊ายบาย